แล้วเจ้าที่อดว่าไหวเจ้าที่เอาของแท้ออกมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับแดงๆใหญ่ๆมันได้จักเดือนไหนเนี่ย
ประมาณได้เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกับพอได
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตโอ้แม่ใหญ่ๆท้องช็อกโกแลตเจ็ดเดือนนะครับ ราคาห้องได้
ห้องไว้สี่หมื่นพันครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน โครงสร้างสูงใหญ่นะครับติดโบสถ์พร้อมพ่อแม่พี่น้องมีรอยสี่สิบบวกบ่หลุดนะครับ ท้องกับช็อกโกแลตเจ็ดเดือน บางหันผมผมรูปได้คำใดเด้
ครับครับได้ไปได้ครับ
ครับผม หูฟังนี่มันไปถึงยังไงนี่
ถือน้ำหมกจับครับ
<laughs> นี่ครับ
น้ำนี้ก็มีหูสอย
นี่ละหูจ่อยเนาะบอกพี่น้องไว้ก้อนขางนี่ละ ไม่มีผลต่อการส่งลูกนะครับ โอ้มุมนี่แห่งแต่ไงครับ ของช็อกโกแลตมานะครับสีนี่ไม่ต้องห่วง เช้าวันเสาร์นะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ พี่น้องอยู่ไกลมาเลือกเอาได้เลยนะครับแม่ ของช็อกโกแลตไว้นะครับ เอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะ
ศูนย์เก้าเก้าครับศูนย์สามสี่สี่หนึ่งเก้าสองครับ
นายห้อย
แม็กครับ
ขอบคุณนายแม็กหลายๆนะครับแม่ใหญ่ใหญ่งามๆฝากพี่น้องทางช่องนายห้อยซีแปดเฮานะครับ
สี่หมื่นพันครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรอ ไอ้จ้อ อันนี้หลายปันไดนี่ แม่ลูกหกสิบห้าแม่ท้อง แม่เอฟหนึ่ง หกหมื่นห้าพันบาทซื้อสองได้สามเลยป่ะ งัวเอฟออกมาแล้วนะครับหกหมื่นห้าพันบาท ทับพ่อใดไว้ครับห้อยจ้อนี่ ทับปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์นะครับ ลูกสาวออกฟอร์ด ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับมีแบรนด์มีใบพร้อม เอ็ม เอ เก้า นะครับ ลูกมันขึ้น เอฟ สอง ไปห้อยจ้อ
อ่ามันเป็นอยู่กับไทบ้านมันเลยบ่ได้สีครับ
อืม
หนานกแก้วบอกยางงาม ร้อยห้าสิบบวก หนาโค้งโค้งๆปันบาซินนะครับ
<laughs> เอามาจากตัวฮะจ้ะอืมตัวนั้นอีก อืมแม่นี่หลายปันไดครับเนี่ย สี่สิบห้า สี่หมื่นห้านะครับชุดนี้ แสนหนึ่งอาญะสามตัวมิแต่แม่หนักๆเลย บวกลบคูณหารนะครับ ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด ตัวนั้นท่องพอใดไปครับไฮโจ
ท้องเอ้ท้องบักสามหนึ่งครับแต่ว่าใบมันเพิ่นเอากาวติดกับฝาแปะไปเลย
อืม อืม
แต่ว่าท้องประกันแท้แน่นอนครับ
ประมาณจักเดือน
หกเดือนกว่าแล้วครับ
จุดนี้สวยๆเลยนะครับที่มักแม่สาวแม่ลูกแม่ท้องนะครับทีมงานหอยโจเลยนี่
บ่มาโดนหรอบ่แม่นสิสามเดือนแล้ว
<laughs>
น่าสิสามเดือนแล้วครับ
เด็ดๆเลยมือนี้เอาให้โจ้ไอ้ขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
อ่าศูนย์แปดสี่แปดสามสองห้าสามสี่ห้าครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เป็นบ่อืดหยามันยินจำบายอยู่ตีแม่ลูกบ่พ่อ ราคาห้องพ่อ
ห้องสองเก้าครับ
สองเก้า สองหมื่นเก้าพันบาทได้แม่ลูกลูกตัวเมียนะ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับลูกแรก สองหมื่นเก้าพ่อแม่พี่น้องในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดมีเด็ดๆให้เห็นตลอดนะครับ
สีบ่ได้บ่ต้องเอา
ลูกแดงดีครับ
สีได้อันละ
ทุกเสาร์วันเสาร์นะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ ราคาเริ่มขยับมาแน่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สองหมื่นเก้า ถ้าเทียบกับปีกายก็ยังถือว่าถืออยู่นะพอนะปีปีกายก็ได้ได้แม่สาวแม่เดียวปีนี้ได้แม่ ท้องอยู่ อดอีกจักน้อยนะครับอดอีกจักน้อยพี่น้องที่สิขายงัวนะครับ ทีมงานหอยอ่องมือนี่ได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องคมหนึ่ง
บ่แยกเลยลูก
<laughs> ใครก็อยากแยกแต่ลูกมันนะ <laughs> ลูกมันตะหัก
แยกกันว่ามันถึงแรก
เออ
ขายก็ขายไปน้ำกันก็หำที่จะบ่แยกดอก
ที่พ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับผม
เจ็ดสองศูนย์ เก้าสามหกเจ็ด
ครับผม
กุดชุ่มครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆอีพ่อ
ครับผม
หอยหวังทางพุ่นนะครับ เบิ่งถ่ายมันก่อนนะครับ ตัวนี้แหละที่อาปีลงเฟซบุ๊กนะครับว่าอาปีสวัสดีครับ ลูกบีบมาสเตอร์
บีบนัตเตอร์
ครับผม นั่นตัวแม่เนาะอาปีเนาะ
อยู่ซื่อ
แม่แม่เพิ่นแม่นปะ
แม่นครับ
อืม
แม่ท้องเดี๋ยวหกเดือนแล้วครับ
อืมราคาโค้มเหรออาปี
อันเป็นโค้งนี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับเพื่อตัว
เจ็ดหมื่นเก้าเพื่อต่อนะครับ
ครับเพื่อตัวแยกได้
ถ้าแยกแต่ลูกมันล่ะอาปี
แยกลูกนั่นเปิดไว้ที่มื่นหากับเพื่อตัว
สี่หมื่นห้าเพื่อต่อ
ครับ แม่นั่นสามหมื่นแปดก็ได้เพื่อตัว
อืม
อืม อันแยกได้สายแยก
โอ้
หนังกับผี ปวดโพ่เนาะให้ลูกไหมเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่า หมู่บ้านเห็นโพสโชว์ว่าข้อจักสั้นกว่าเก้าสั้นวะ <laughs> นี่ครับผลงานพี่น้องสายเนื้อนะครับ บีบมาเตอร์ผสมกับปลามัน
กินอาหารบ้านเป็นครับ
บ้านบ้านเฮานะครับ
ครับ กินอาหารบ้านเป็นครับ
แต่แยกสี่หมื่นหาพ่อแม่พี่น้องสายเนื้อนะครับสายเนื้อ แต่ว่าหนังข้อ แต่ว่าสีกะไผมักสีเอาไปปรับเรื่องสีก็สิดีนะครับ บีบมาเตอร์ แม่เพิ่นว่าท้องกับพ่อใดครับอาปี
นี่ท้องครับบามันบี้เอา
เออ
ท้องแดง
เจ้าทองแดงนะครับ
ครับบี้เอาท้องแดง
เต็มกล้องเลยมื้อนี้
แม่เพิ่น
แดงดีสีบ่ตกนะครับสำหรับสายเนื้อเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เอาแม่ บ้านๆเฮาผสมกับบีบมาเตอร์ไว้นะครับทีมงานอาปีมื้อนี้
เวลามันมักเนี่ยมันได้แต่เทิงตัวนี้ไว้ตอนแรก
ครับผม
ลูกว่ากับปวดหัว
ปวดโป้อยู่แม่ถือว่าน้ำนมดีคักนะ
ครับแม่แม่น้ำนมดีครับ แม่เพิ่น
อาปีผมขอเบอร์ฝากไว้แม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้าครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
อามีสวัสดีครับ เสาก้อนติดกีฬาไข่นอก <laughs> อามีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ยังนี่
แม่ลูกก็อาจารย์
อืม
ถูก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 
หลายเป็นไดครับอามี
สองหมื่นหกอาจารย์
สองหมื่นหกนี่นะถึง
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับสองหมื่นหางยาวอาดหลัด เป็นหยังแดงแดงอองตองมันหายากว่าอามีคือได้เลี้ยงเลี้ยงมาแต่ว่าเบิ้งลูกเพิ่นนะ
ลูกดีตัวอาจารย์
ลูกได้คำได้เขาเขาบ่ทันแต่งมานะ
พ่อกับ ธรรมศาสตร์เลย
สองหมื่นกว่าได้มาจากตัวอามีมัน
นี่อาจารย์เป็น
อืม
ถ้าบักเก็บ เทครอ
เธอกล้ออะไรเป็นไงอ่ะ
หมื่นหกอาจารย์หมื่นหก
อุ้ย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  เธอกรอรอหมื่นหกพัน ตัวแม่เหรอมี
ตัวเมียเศร้าหกครับอาจารย์
สาวหก สาวหกกับหมื่นหกนะครับ ครับผมเสาร์ที่แล้ว ไข่นะครับไข่บ่ได้มาเสาร์นี้มาแล้ว ขาดบ่ได้ครับทีมงานอามีนะครับ สองหมื่นหกหมื่นหกพันบาทนะแขนอันตันดี ตัวผูนะครับตัวผูเนื้อหนังดีๆก็ยังมีราคาอยู่นะอามีนะ
พัฒนาสายพันธุ์รอ
ครับผม ยวน ในขอกจอยๆหกพันเพิ่นกับบ่ให้ <laughs> พี่น้องเฮ็ดเนี่ยมันอ้วนนะครับแล้วก็เอามา ขายในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้นาสวยๆแม่ลูกลูกตัวเมีย นะครับ อามีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ผมโอ้โหว่าจะเอาใส่มาขายมัน
สีลูกนะครับว่าต้องห่วงเลยแม่ลูกนะอ้ายนะ
ครับแม่แม่แรกครับลูกแรก
แม่แรกลูกแรกสีลูกเพิ่นไหม นี่พอดีเลยโอ้โห กำลังดูดนมเลยนะครับ
อันนี้รบกวน
อยากเมามาเรียบร้อย <laughs> ของเสียงมา
ครับ
รับรองมาแม่นลูกเสียบแท้
ครับกินนมไม่เห็นเลยครับ
ราคาห้องเลยอ่ะ
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับสามหมื่นห้าพันบาท
เอ่อลูกลูกอเมริกาสามเดือนครับ
ลูก ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับได้สามเดือน
เจ็ดเจ็ดเก้า
แม่มีรอยสี่สิบบวกนะครับ
แม่ร้อยสี่ห้าแล้ว
ครับ ลูกกำลังดูดนมเลย <laughs> สีสันจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวผมหามุมเบิงลูกงามๆนะครับ ลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ เออ นี่ครับ
แดงจนซ้ำบ่มีด่างครับแดงจนใหม่ละ
อืม อู้กกหางไหม อืม ประกวดไว้ ไปครับไปเมื่อนี้เตรียมกล้องเตรียมสองชุดเลย ครับผม ครับ วันนี้มีงานประกวดนะครับควายงามอยู่ทางโพนทองเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกสิไปยามพี่น้องทางโพนทองแล้ว นี่อาผมขอเบอร์ฝากไว้ไหมพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสาม หกศูนย์ห้า ศูนย์สี่เก้าห้า
ครับผม
ครับ มารวยโง่งามครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับให้น้องให้นุ่งใจทำน้ำกันนะครับผลงานอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้นะครับแม่ทองแหลก กำลังดูดนมเลยนะครับเป็นเล่มันนะไอ้นะ แสดงว่าพ่อเพิ่นเป็นเล่บ่ไอ้
พอเป็นมันเดี๋ยวสิไปเรื่อยมันออกทางไม่ไง
อืมออกทางไม่ไง
ครับ
เนี่ยหนังแขนอันตันดีดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ราคาห้องเนี่ยไอ้
ห้องที่สิบสองครับ
สี่หมื่นสอง
ครับก็ลดได้แน่อยู่
ครับผมแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับโครงสร้างดีๆ
เท่าไหร่นั่น สี่สิบสองครับ
แม่มีรอยสี่สิบบวกนะครับ
เชื่องทั้งแม่ทั้งลูก
<laughs> ผมถ่าย
ตัวแม่
รอบๆฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับย้อนแสงหน่อยหนึ่ง
ของคนว่าลูกตัวแรกว่า
อืม
จับได้บายได้เพื่อนงวดเชื่อง
มีรอยสี่สิบบวก ทุกเช้าวันเสาร์นะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ ช่วงนี้พี่น้องกำลังหางัวหลายอยู่นะครับหางัวหลาย เนี่ยถามอยู่ พี่น้องมาเลือกเอาได้เลยนะครับ ไอ้
เจ้าบาท
ไอ้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสามสาม
ครับผม
สี่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ห้าห้อยหน่วงพ้นท่องครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
แต่ที่ถามมาหน่งอยู่เดี๋ยวผมจะไปพ้นท้องอีกสักครู่หนึ่ง